บ
สวัสดีครับผมชื่อซุปเปอร์บอย ส.สุจิมาวิทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สิบหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิบนำทองครับ
อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามสามสามเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอยอดโพเงินเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย และรู้ยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
อืม
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เนาะ ไปแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเอา ล่าสุดต่อยไหนมา
ไปอยู่นี่ครับ
ที่นี่นะ วันนั้นต่อยกับ
ไปสิงห์มณีครับคนสตูลครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นเวทกี่กิโล
สามสิบห้าไอ้สามสิบสองครับ
สามสิบสองวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สามสิบหกครับ
สามสิบหกเพราะว่าปล่อยกันมาต่อยเนาะเพราะว่ามาแทนทั้งคู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดี ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
โลสองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะฝากเชียร์
ฝากเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์บอยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะ โชคดีครับ